ดูกันค่ะว่าก้นเก๋เมื่อก่อนเป็นยังไง และใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีกว่าจะพัฒนาได้ขนาดนี้ เก๋เริ่มมาสนใจเรื่องปั้นก้นครั้งแรกเนี่ยก็คือประมาณปี 2560 ค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะ แต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะ squat ปั้นก้น ก็เล่นอยู่ท่าเดียวนั่นแหละเล่นอยู่ที่ห้อง จนมาปี 2561 ค่ะ ก็เริ่มเข้าฟิตเนสจริงจัง อันนี้แบบจริงจังกว่าปี 60 มากๆเลยค่ะ เริ่มมีการถ่ายรูปเก็บบันทึกนะคะ เริ่มมีการ plan ตารางชีวิตมากขึ้นว่าเลิกงานวันนี้จะไป weight วันไหน มาดูปี 2562 กันบ้าง ก้นพัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่เก๋ยังไม่รู้ตัวนะ มารู้ก็ตอนที่แบบว่าเอารูปที่แบบว่าถ่ายเก็บไว้ตลอดนะคะมาเทียบพัฒนาการ มาปี 2563 นะคะ เป็นช่วงที่โควิดเข้ามา และเป็นครั้งแรกที่ฟิตเนสปิดนะคะ ส่งผลกระทบกับความเข้มข้นของโปรแกรมปั้นก้นมากเลย เพราะว่าจากที่ปกติที่ผ่านมาเนี่ยเราอะฝึกหนักมาตลอด มี plan อะไรของเราตลอดสม่ำเสมอนะคะ อยู่ๆก็มาหยุดเล่นไปเพราะว่าฟิตเนสปิด เอาจริงๆอะมันก็เล่นต่อเองที่บ้านแหละ มันก็มีท่า bodyweight มีดัมบงดัมเบลใช่ไหม แต่แบบต้องยอมรับนะคะว่าตอนนั้นวินัยตัวเองก็หลุดไป หลุดไปเลยอะสุดท้ายก้นมันก็พอแบบเราไม่ได้ฝึก weight training ใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยฟูไม่ค่อยเด้งเหมือนเดิมนะคะ จนฟิตเนสกลับมาเปิดอีกรอบค่ะ เก๋เลยทำภารกิจกู้ก้นขึ้นมา 8 week นะคะ อันนี้ทำเองคนเดียวเลย ก็อัดคลิปตอนตัวเองปั้นก้นทุกท่าทุกวันตลอด 8 สัปดาห์ติดนะคะ ใครสนใจไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เก๋ทำคลิปไว้หมดจะได้เผื่อใครแบบว่าอยากเอาท่าไปเป็นแนวทางอะไรแบบนี้ ผลที่ได้นะคะ ก้นมันก็เริ่มกลับมาทรงเดิมของมัน จากนั้นเก๋ก็ทำมาต่อเนื่องจนถึงปี 2564 ค่ะ ที่ยิมก็ปิดรอบ 2 นะคะ แต่รอบนี้เก๋ไม่หยุดแล้วนะ รอบนี้เก๋ปั้นก้นต่อที่บ้านเล่นท่า bodyweight นี่แหละ เล่นเข้มข้นเล่นจนล้า เล่นทุกอาทิตย์เลย มันก็เลยรักษาทรงมาได้นะคะ แถมดูจะพัฒนาขึ้นด้วย เก๋ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนปีนี้ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เห็นไหมคะว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะว่ามันต้องอาศัยความสม่ำเสมออดทนและวินัยที่ดี ดังนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนลุยกันต่อนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ทำต่อไปเรื่อยๆ กว่าจะรู้อีกที เราก็มาไกลจากจุดเดิมแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ